เรามีอะไรสิ่งที่ดีๆ มามอบให้กัน เนาะเออ Jo วัน Official ไปกดเลยครับพี่น้องครับ
ครับ
ท่านประธานบางหอดยังม่วงมือนี่
มาฮอดแต่แปดโมงครึ่งครับ
โอ้เป็นแต่มีลูกทีมเข้ามาบ่มือนี่มาแล้วผู้หนึ่งรายงานตัวแล้วนี่
มีมาเรื่อยๆมีมามีมา
ผู้สองพี่สองก็ประจำอยู่นี้
ครับ ผู้นี้ผู้นี้บ่ได้กลับ
ครับ
อ่าบ่ได้ครับ
เจ็ด เจ็ดโมง
โอ้โห
หมวดหมวดกำลังหมวดกำลังตามมา
นอนรีสอร์ทเดียวกับทีมถ่ายเลย
อ่า
นอนรีสอร์ทเดียวกัน
อ่าอันนี้
กัสกุมภา Jo วัน Official ครับ
นี่คนติดตามเท่าไหร่
สองร้อย สองร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วครับ
สองร้อยยี่สิบเจ็ดเลยวะฉันบ่ให้
อืม
เอาให้ได้หาร้อยขึ้นเด้อมื้อนี่
ครับ
ถ้าบ่ให้หาร้อยขึ้น ไม่ให้กลับบ้าน
ครับ
โอ้ยบัดคู่น้อยเพิ่นว่าบ่ต้องเว้ากันบัดผู้นี้เพิ่นว่าบ่ให้กลับบ้านไหม
เอามันมันมีรถลั่นกันไปตามลำดับอยู่เออมันมีรถดันพี่สองเท่าไหร่วันนี้
โอ้โหจี
ร้อยหกสิบกว่าครับ
เอาทำไมน้อยจังไหนดิ
นั่นแหละครับ
นั่นแหละครับคือปัญหาตอนนี้
เป็นปัญหาตอนนี้
อืม
พี่สอง
ที่สอง
หนึ่งร้อยหกสิบห้า
ใช่ครับ
วันนี้ต้องไม่ต่ำกว่าสามร้อย
ถ้าไม่ถึงสามร้อย
ถ้าไม่ถึงสามร้อย
เก็บกระเป๋ากลับบ้านเลยครับ
ถูกต้อง
คือว่าจังซั่น
งบประมาณหมดเช่ารีสอร์ท
ไม่เป็นไร
แต่เราจะสู้ต่อครับ
อืมไม่เป็นไร
บอสว่าไงครับไอ
เดี๋ยวแฟนแกนแฟนแกน
สโลแกนเราครับ
เดี๋ยวสโลเขาทำได้
เราทำได้
เขาทำได้
เราก็ทำได้ครับ
ถูกต้อง อันนี้ต้องห้าร้อยขึ้นไป
ครับ
ถ้าไม่ห้าร้อยไม่ให้กลับบ้าน
ครับผมโอ้จะได้หาศาสตร์ไปแต่นอกแบบนี้
อ่า กุ้งเก่ามาแล้ว เออประท่านจะบอดพัน
เขาทำไม่ได้เราต้องทำได้ครับ
โดนปลด นั่นละ
สโลแกนประท่าน
ถูกต้อง ถูกต้องแล้วแต่บริเหตุบ่ได้เห็นบ่
แต่ข่อยเสียบ่ได้ก็สร้างแต่ข่อยต้องเฮ็ดได้
แต่ว่าใครต้องคิดได้ เออเพราะประท่านเด้ต้องเป็นตัวอย่างให้รุ่นลูกรุ่นหลัง
มันเป็นหมูเขาไปหอดแสนนะเจ้าของเขาก็มันรักพันพ่อแม่นนี่
เมื่อคืน
แต่ว่าถ้าไม่ถึงพันคือปลด
บ่
โดนปลดแน่ถือปลดแท้เจ้า
ทั้งทั้งปดทั้งบ่เว้ากัน
โอเค
ซอยเด้อท่านมหาเอ้ยบัดนี้
ขอบคุณ
ครับ
ซอยกันเด้อเฮาบัดนี้ซอยกันเด้อทีมงานเฮาบัดนี้
กำลังใจ
ว่าสิบ่เอิ้นเข้ามาแล้วเมื่อกี้ไอ้นางอยู่ก็หมดอยู่นั่นแหละ
จ้า มันกำลังอัพคลิป
ถ้าไม่ถึงห้าร้อยไม่ให้กลับบ้าน อันนี้จริงนี่นี่
ครับผมช่องหลักกลับช่องรักเป็นแสนไม่ว่าช่องไหน
นั่นแหละช่องไม่
หมูก็ไปหอดพันสองพันแล้ว
นั่นแหละประท่านหัวตาสิมันหัวไม่ได้หาร้อยไม่ก็
ว่ามันเสียศักดิ์ศรี
เสียอามที่สามพันแล้ว
ป๋าโอ้ย
เสียอาม
ที่สามพันแล้ว
ไม่ไม่อันนี้ท่านเสียอามเขานอนอยู่นี่
ครับ
อ่า
เขาอยู่นี่จนถึงหกทุ่มแต่ประธานกลับกี่โมง
ประธานกลับประมาณสักสองทุ่มสงสารไอ้น้องต้นแคเขาแฟนเขาเพราะว่ารถ
เอาต้นแคร์มาไหมวันนี้
ไม่ได้มาทำงาน
โอ้โหอุตส่าห์ว่าจะ
เมื่อวานนี้เมื่อวานลาแล้ว
อุตส่าห์ว่าจะนี่แหละจะพูดคำนี้แหละว่าถ้าแบบถ้าต้นแคร์ยังอยู่นี่นี่ ต้องดันให้ถึงพัน
ลางานเมื่อวานแล้ว
หมวดวิ หมวดวิมาไหม
มากำลังตามมากำลังเอ้ยกำลังตามมา
เดี๋ยวตามมา
อ่าหมวดวิต้องมา
หมดวีบอกจะมา
เออ
กำลังตามมา
อ่าโอเคครับ
เหมือน
ยังไงก็ต้องเป็นกำลังใจให้กัน วันนี้ขอบคุณกุ้งฝอยอีกครั้ง
ครับ
ถ้าไม่ถึงห้าร้อย
ไม่กลับครับ
ถ้าไม่ถึงหนึ่งพัน
ปลดปลด
เรียบร้อยปลดจากตำแหน่ง
เป็นตะเล่นตนเถอะเนาะ
เออ
พี่น้องครับ
กดดันข่อยแต่เนาะ
วันนี้ห้าร้อย
อย่าอย่าให้มันเป็นเองแง่นะครับให้มันเป็นอาญามาลงมาเนี่ย
เออ
อาญามาเลย
เก่าเป็นสื่อ
เหมือนเหมือนที่